โอเคเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของสี่ตัวท้ายเลขบัตรประชาชนนะหลังจากที่ได้รู้ไปแล้วเนี่ยนะครับหลายๆหมวดหลายๆคู่ ก็เดินทางมาถึงในส่วนของหมวด เลขสี่ครับ หลังจากที่ทราบไปแล้วนะในส่วนของเลขสี่บางส่วนกับหมวดอื่นๆนั่นก็คือสี่สิบนะหรือศูนย์สี่ สี่หนึ่งหรือหนึ่งสี่ สี่สองหรือสองสี่หรือจะเป็นในส่วนของสี่สาม สามสี่ ตัวนี้ก็ทราบไปแล้ว คราวนี้มาถึงในส่วนของตัวสี่สี่กันบ้างนะความเป็นสี่สี่จะส่งผลอย่างไรในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่ใช่ทั้งหมดของชีวิตแต่มันคือมุมมุมหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับชีวิตของเราเท่านั้นเพราะอย่าลืมนะครับว่าปัจจัย ของชีวิตเราที่เกิดมาเนี่ยนะครับมันมีองค์ประกอบหลักๆนะแล้วก็ส่วนย่อยๆเนี่ยนะครับอีกหลายๆส่วน คำว่าหลักก็คือวันเดือนปีเกิดนั่นแหละเขาเรียกว่าวาสนานะวาสนาที่คุณทำมาตั้งแต่ชาติปางก่อนบาปบุญคุณโทษอะไรต่างๆมากมายเหล่านั้นเนี่ย มันจะกลายเป็นส่วนผสมหล่อหลอมทำให้คุณเกิดมาเนี่ยนะครับคุณมีต้นทุนของบุญตั้งแต่ชาติปางก่อนมาถึงชาตินี้มากหรือน้อยจึงเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยบางคนก็เกิดมาในครอบครัวที่รวยเลยนะบางคนก็เกิดมาในครอบครัวที่ลำบากเลยเขาเรียกว่าวาสนาเป็นตัวหนุนนำหรือส่งเสริมแต่การที่เกิดในครอบครัวที่รวยก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะรวยตลอดไปนี่ การที่คุณเกิดมาในครอบครัวที่ยากจนก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะยากจนตลอดไปนี่ เพราะองค์ประกอบที่ถูกติดตัวมาณปัจจุบันตั้งแต่อูแวแรก ก็เป็นปัจจัยหนึ่งแหละครับตัวอย่างเช่นเหมือนกับรถที่ขับบ้านที่อยู่นะหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ใช้เลขท้ายสี่ตัวของบัตรประชาชนหรือแม้กระทั่งช่วงจังหวะต่างๆ ก็จะเป็นช่วงจังหวะหนึ่งที่มีผลกับคุณไม่ว่าจะเป็นทั้งการไปหาหมอใช่ไหมเออได้บัตรคิวเท่านั้นการไปเบิกเงินธนาคารได้บัตรคิวเท่านี้มันก็จะมีองค์ประกอบเล็กๆที่ส่งผลในช่วงจังหวะนั้นๆเท่านั้นเอง แต่ในส่วนของเลขสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนเนี่ย เขาอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดจนถึงวันตายแน่นอนเพราะมันคือกฎหมายดังนั้นเมื่อถูกกำหนดขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับสิ่งที่เราจะต้องมาดูว่าเขาส่งผลกับชีวิตของเราในมุมใดบ้างแน่นอนนะครับว่าใครที่มีเลขสี่กับเลขสี่อยู่คู่กันติดกันเป็นแฝดกัน นะในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชน ความเป็นสี่คือดาวพุธครับดาวดวงนี้มีความเด่นในเรื่องราวของความฉลาดเฉลียว ในเรื่องราวของไหวพริบปฏิภาณนะหรือการพบปะเข้าสังคมการพูดการจาการเป็นนักประชาสัมพันธ์ที่ดีนะหรือเป็นคนที่รู้จักการปรับเนื้อปรับตัวได้เก่ง นี่คือข้อเด่นของความเป็น พุธ หรือจะไม่กระทั่งด้านของการค้าการขายโอ้โห มีพุธเนี่ยนะครับไม่มีจนเพราะมันพาให้เราขยัน ฉะนั้น พอสี่กับสี่ มันเกิดขึ้นสองตัวในเลขบัตรประชาชนของคุณเนี่ยนะครับในสี่ตัวท้ายจึงทำให้คุณเป็นคนที่หนึ่งทำอะไรก็แต่เนี่ยนะครับเป็นคนที่ชอบหาข้อมูลข่าวสารเรียกได้ว่า ข่าวใหม่ๆออกมานะจะเป็นอะไรยังไงนะดีหรือไม่ดีคุณจะเป็นศูนย์รวมของข่าวสารทั้งหมดทั้งมวล เรียกได้ว่าเป็นคนที่ทันโลกอะไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องของเทคโนโลยีหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคนที่มีสี่สิบสี่เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าไม่ตกเทรนด์แน่นอนนะเป็นคนที่ฉลาดมีไหวพริบที่ดี คิดทำอะไรเนี่ยนะครับต้องวางแผนไว้ก่อนนะและเวลาที่วางแผนเนี่ยนะครับไอ้สิ่งเก่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วถ้าเกิดเรามีการพัฒนาต่อยอดออกไป มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างไร ดังนั้น คนที่มีสี่สี่ไม่หยุดนิ่งครับ วิธีคิดก็ไม่นิ่งแม้กระทั่งความเป็นจริงในชีวิตก็ไม่นิ่ง จึงเป็นคนที่ชอบไปนู่นไปนี่ไปนี่ไปนู่นอยู่เรื่อยนะคนที่มีสี่สี่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนเป็นคนที่อยู่กับที่ไม่ค่อยติดนะมักมีการเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาดังนั้นถ้ามองในเรื่องราวของอาชีพการงานคุณอยู่กับที่ไม่ได้ จะต้องเป็นอาชีพที่มีการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายอยู่ตลอดเวลา นะเหมือนกับถ้าเป็นงานบริษัทก็ต้องเป็นทรงเป็นเซลล์อะไรลักษณะอย่างเงี้ย หรือฝ่ายประชาสัมพันธ์ของลูกค้าต้องออกไปพบปะลูกค้าลักษณะอย่างเงี้ยถึงจะมีความเหมาะสมนะและมันจะผลักดันให้เราไปแล้วเวลาที่ไปมันไม่ได้ฝืนแต่มันชอบอะเออมันชอบที่จะพบปะผู้คนเห็นคนเยอะๆเห็นพูดเห็นคุย และยิ่งในดวงชะตาเลขสี่แข็งแรงด้วยเนี่ยนะครับโอ้โหไม่ต้องห่วง นะมันจะทำให้คุณโลดลุ่งอ่าเขาเรียกว่าโลดลุ่งนะไปกับ เขาเรียกว่าชีวิตของคุณเนี่ยประสบความสำเร็จได้เลยนะครับและแน่นอนนะครับว่าความเป็นสี่สี่ มีการพูดมีการจาก็เลยทำให้เป็นคนที่เข้ากับคนได้ง่ายสนิทกับคนได้ง่ายใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็รู้สึกชอบอยากเป็นมิตรด้วยนะเพราะเป็นคนที่หนึ่งพูดเก่งช่างพูดช่างเจรจาเป็นคนที่มีอัธยาศัยที่ดี นะและข้อดีของความเป็นสี่สี่เนี่ยนะครับ เวลาที่ทำอะไรก็แล้วแต่ มักที่จะทำงาน หลายๆอย่างพร้อมๆกันได้เพราะเป็นคนที่หัวไวเรียนรู้เร็วนะถึงแม้ว่างานประเภทนั้นเนี่ยนะครับจะเป็นงานที่ไม่เคยจิบเคยจับเคยบายมาก่อนเลยไม่เคยทำมาก่อนเลยนะแต่ก็จะมีความสามารถในการที่จะปรับตัวหรือว่าเรียนรู้กับงานต่างๆเหล่านั้นได้เป็นอย่างดีแต่ต้องระวังนะครับความเป็นสี่เนี่ย ไม่ค่อยมีความแข็งแรงดังนั้นสี่บวกสี่เท่ากับแปด แปดคือกลโกงต้องระวังเรื่องการโดนคนอื่นเขาหลอกได้ง่ายๆเพราะคุณเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายไม่มีความหนักแน่นในตัวเองดังนั้นเวลาที่ทำอะไรโดยเฉพาะงานที่มันเกี่ยวกับพวกเอกสงเอกสาร ต้องดูให้ดีนะเออถ้าคุณแบบทำงานลวกๆเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนโกงเรื่องของเอกสารและอย่าลืมนะครับ ในความเป็นเอกสารเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับความเป็นกฎหมายซึ่งเป็นหลักฐานในการต่อสู้ในคดีได้ ฉะนั้นถ้าคุณพลาดเรื่องนี้จบข่าวเลย อาจจะรวยๆมาอยู่ดีๆนะครับอาจจะจนแค่ชั่วข้ามคืนก็ได้ดังนั้นเรื่องของเอกสารต้องมีความรอบคอบให้มากกว่านี้เป็นไปได้นะควรตรวจตรวจแล้วตรวจอีกนะอยู่บ่อยๆนะและอีกอย่างหนึ่งคือเลขนี้เนี่ย ถ้ามีนะคุณอย่าไปทำงานอะไรที่มันแบบจำจำเจเจอะไปทำงานอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่องการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายงานติดต่องานประชาสัมพันธ์งานดีเจพิธีกรนักแสดงหรือแม้กระทั่งทำการค้าการขายที่มันจะต้องพบปะ เจอคนเยอะๆนะไอเนี่ยมันจะถูกกับโฉลกในความเป็นสี่สี่ดังนั้นอยากดีอยากมั่งอยากมีอยากรวยคนที่มีสี่สี่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนควรที่จะอยู่ในเขาเรียกว่าโซนดวงหรือสิ่งที่ถูกกำหนดมา แล้วคุณจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จครับนี่คือรายการเส้นทางดวงกับผมอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธร ศาสตร์แห่งความจริงศาสตร์แห่งความเชื่อสู่ความสำเร็จที่มั่นคงครับฟังเพื่อพิจารณาแต่ไม่ได้บอกให้ฟังแล้วต้องเชื่อทั้งหมดทั้งมวลเพราะนี่คือแค่หนึ่งมุมของชีวิตของคุณเพราะองค์ประกอบหลักต่างๆมากมายมีอยู่เยอะเลยนะอยู่ที่ว่าเราจะเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวกับความสามารถจุดเด่นจุดด้อยของเราอย่างไรให้มันเกิดประโยชน์สูงที่สุดของเรานั่นเองนะครับยังไงก็ฝากไลค์ฝากแชร์ครับผ่านไปในส่วนของสี่สิบสี่นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า เลขที่มีอยู่ด้วยกันในสี่ตัวท้ายเนี่ยนะครับนั่นก็คือสี่ห้า หรือว่าห้าสี่เนี่ยเขาจะส่งผลอย่างไรในมุมใดของคนที่มีอยู่ในสี่ตัวท้ายของบัตรประชาชนสักครู่รู้กันครับ อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามช่องหมอพัชชัวร์ป๊าปเก่งต้องบวกเฮงด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากผมนะครับ ทำไมขายของไม่ค่อยดี ทำไมลูกค้าไม่ค่อยมี ปีนี้ดวงดีหรือไม่ควรลงทุนไหมจังหวะชีวิตในปีนี้ควรทำอะไรดีปรึกษาเส้นทางชีวิตของคุณวันนี้กับอาจารย์พัฒน์ณัฐพงษ์เลิศวัฒนธรผู้เชี่ยวชาญศาสตร์ไพ่พยากรณ์เลขศาสตร์เบอร์โทรศัพท์ชื่อสกุลมงคลและศาสตร์ฮวงจุ้ยตามหลักวิชาฮวงจุ้ยโบราณฮวงจุ้ยประยุกต์ที่ใช้ในการตรวจหาจุดบกพร่องของชีวิตท่านและคำแนะนำในการแก้ไขอย่างไรให้ชีวิตพลิกกลับมาดีได้โทรนัดตรวจฮวงจุ้ยบ้านฮวงจุ้ยธุรกิจหรือนัดตรวจดวงชะตาเพื่อปรับแก้ชีวิตของท่านโทร ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า ศูนย์ หก สอง หก สี่ เจ็ด เก้า เจ็ด เก้า เก้า เส้นทางชีวิตเราลิขิตเองได้เชื่อสิ